คือสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำโดยท่าน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ติสระเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติย
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสระเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุภะคะวะโต อะระหะ
ร้อยหกสิบเจ็ด
ทุกท่าน ดิฉัน ขอกราบขอบคุณพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรี กิจกรรมงานวันมวยไทยในขนศิลปะมวยไทย ซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการท่องเที่ยว
ความสนใจจากนักกีฬาและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมากแต่ละปีมีกิจกรรมงานมรดกทางวัฒนธรรม วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับวันที่สิบเจ็ด มีสิบเจ็ดนะครับที่ผ่านมานายขนมต้มไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ
ครับ สาม สอง หนึ่ง